สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้ กูรูก็จะพามาเก็บดอกกระเจียวกันนะคะ ดอกกระเจียวในสวนหลังบ้านนะคะ เราก็เก็บกินบ่อยเหมือนกัน แต่วันนี้เราเก็บผักหลายอย่างเนาะจะเอาไปแกงนะคะ แกงใส่หน่อไม้นะ กำลังจะขึ้นเล็กๆนะคะ เราก็เก็บไป ไปซ่าใส่หมู หมูย่างหรือหมูทอดนี่นะนะ มันก็อร่อยนะคะ แถวนี้เขาจะทำแบบนี้นะคะเอาดอกกระเจียวไป ไปซ่าใส่หมูเขาเรียกว่าซ่าหรือยำอะไรนี่แหละค่ะใส่หมู เขาก็จะทอดหมูให้กรอบหรือว่าย่างหมูเนาะให้สุกเหลืองเนาะ แล้วก็มา ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ เขาก็ ซอยดอกกระเจียวนี้ด้วยล่ะค่ะ เขาเอาคลุกกันก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะ กูรูกินก็อร่อยอยู่นะแต่บ้านกูรูที่อยู่พะเยานั่นนะไม่เคยกินไม่เคยทำแต่มาอยู่ที่นี่เนาะ ได้กิน เขาทำให้กินเราก็ต้องกินมันก็อร่อยอยู่นะคะ แต่วันนี้กูรูก็จะเอาดอกกระเจียวเนี้ย ไปแกงใส่ หน่อไม้นะคะกูรูก็ตัดหน่อไม้ หลังบ้านของเรานี่เลยค่ะ แล้วก็ ต้นกระทือนะคะกระทือของเราหน่อกระทือนะคะ ก็ขึ้นแล้วแล้วก็ชะอม เดี๋ยวเราจะไปแกงรวมกันนะคะ มันต้องอร่อยมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า ดอกกระเจียวนี่กูรูก็ขุดมาจากป่าเนาะ ขุดมาปลูก ได้กินสามปีติดกันแล้ว กำลังจะขึ้น แต่ก็ได้กินไปแล้วสองครั้งแล้วเอาไปเอาไปซ่าไปยำใส่หมูนั่นแหละค่ะ ดอกเล็กๆเนี่ยมันจะอร่อย นี่ค่ะ กำลังจะขึ้นนะคะพี่น้อง อันนี้อีกนะคะอันนี้เราก็เอาไปดอกหนึ่งแล้วนะคะตอนที่เราเอาไปยำใส่หมู อันนี้ก็กำลังจะขึ้น แถวนี้มีหมดเลยนะคะมีทั้งอีลอกอะไรนี่แหละแต่มันยังไม่ขึ้นเนาะ หรือว่ามันแห้งแล้งเกินไปก็ไม่รู้มันไม่ขึ้นเนาะ นู่นแถวนู้นที่มันเป็นต้นแล้วนะ เราเอาดอกมันไปกินหมดแล้วนะคะนั่นมันก็เลยเป็นต้นเป็นต้นขึ้นมาอย่างนั้น แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนพี่น้อง กูรูจะเก็บดอกกระเจียวก่อนนะคะ กระเจียวหลังบ้านปลูกไว้ก็ได้กิน ไม่ต้องไปหาไกลเนาะ อยากกินก็เข้าในสวนนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปอยู่ไปหาในป่าเลย แต่ถ้ากูรูไปในป่าอีกก็จะขุดมาปลูกอีกนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ